มาสวัสดีครับผมอยู่กันในเกม WWE SmackDownherecomesthepain เออตอนที่สองแล้วในโหมดเนื้อเรื่อง คิดถึงจังเลย อันนี้มีรถลิโมซีนคันหรูขับมาที่สนามแล้ว เป็นใครกัน ที่มาในศึก SmackDown ในค่ำคืนนี้ รอชม มา เราไปกันต่อเลยเดี๋ยวดูตังดิ อันนี้แมตช์ที่เราจะต้องเล่นนะฮะ อันนี้ดูเลยอ่ามีริกิชิว่ะ นี่มีบล็อกเลเนอร์เอาเราไปคุยกับริกิชิกันดีกว่า ว่าทำไมครั้งที่แล้วไม่จับมือ เอาริกิชิบอกฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายหรอกนะทาจิริ ไม่ว่าฉันจะล้มสักกี่ครั้งฉันก็จะลุกขึ้นสู้ต่อไป ไม่ยอมแพ้นายหรอก รู้ไหมว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ เอาให้เลือกระหว่างนายอยากจะสู้กับฉันอีกรอบไหมหรือนายไม่มีวันชนะฉันได้หรอกนะเฮ้ยเราเราเป็นคนดีเราตอบว่า สนใจจะสู้กันอีกครั้งหรือเปล่าแก้ตัวหรือเปล่าดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไปท้าทายมันมากเดี๋ยวมันขึ้นนะฮะ อืมริกิชิบอก จำไว้ละกันทาจิริเราได้เจอกันอีกครั้งแน่ และฉันจะสอนบทเรียนให้กับนายเอง ฉันจะรอวันที่ได้แก้มือกับนายนะ ทาจิริคุง โอเค โอเคครับ จะไปสมานฉันท์กลายเป็นหาเรื่องต่อนะฮะ อันนี้ไปดูเงิน มันไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ยังไม่ต้องซื้ออะไรดีกว่าฮะยังไม่จำเป็นนะ อ่ะมาดูแมตช์ดีกว่ามาฮะ อ้าวไม่มีแมตช์ปั้มอ่ะเป็นคู่แรกฮะ เอ็ดดี้ป้องกันแชมป์ ยู เอส กับบิ๊กโช เหมือนแมตช์นี้ ไม่มีว่ะเอาชนะครับเอ็ดดี้ป้องกันแชมป์ไม่มีอาทิตย์นี้ไม่มีเราปั้ม ลิต้าเจอเซเบิลลิต้าชนะแท็กทีมมาเคิร์ตแองเกิลเบนวาเจอ เชอรี่แฮกกับเชลตันเบนจามิน อ่าเป็นทีมเคิร์ตแองเกิลชนะ อ๋อสัปดาห์นี้ไม่ได้ปล้ำอ่ะอ่าเป็นมิสเตอร์แบ็กแมนฮะออกมานี่ฮะ เจ้าของรถลิมูซีนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อ่านี่ฮะ วินเซนต์เคนเนดีแบ็กแมนมาแล้วมาที่ SmackDown จะประกาศอะไรฮะ ในค่ำคืนนี้นะฮะ อ่ามิสเตอร์แบ็กแมน เป็นยังไงกันบ้างคืนนี้ทุกคนหืม เออฉันหวังว่าทุกคนจะรู้สึกดีกับคืนนี้และทุกคนจะต้องรู้สึกชอบ มัน พวกนายทุกคนจะต้องรู้สึกขอบคุณที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสถานที่ขยะขยะในเมืองนี้อ่าไปด่าคนดูซะอีกฮะ เอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าพูดมากปากเหม็นแหละ ทาจิริ คุง มาจะพูดถึงทาจิริฮะ แกเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอย่างไม่ต้องสงสัย เลย ไม่เหมือนผู้คนขยะขยะในเมืองนี้ นายเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าคนในเมืองนี้เยอะแยะเลยนะ แต่อย่าให้นายรู้ไว้ว่านายอย่ายิงพยองเกินไปเพราะคนที่คุมที่นี่นั่นคือฉัน จำไว้ว่าทุกอย่างใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สตาร์ทุกคนที่นี่ คือของฉัน ฉันสามารถสร้างพวกนายได้และฉันก็สามารถทำลายนายได้เช่นกัน อนาคตของนายจะได้เข้าร่วมเรสเซิลเมเนียหรือไม่อยู่กับฉันเท่านั้น แล้วอย่าลืมเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีจำใส่กะลาหัวพวกนายไว้ ฉันคุมที่นี่ ถึงนายจะเก่ง แต่อย่ายิงพยอง และนี่คือทั้งหมดทั้งมวล อ่ามิสเตอร์แบ็กแมนออกมาประกาศศักดานะว่าเขาคุมที่นี่อยู่ อย่ายิงพยองให้มันมากนะก็คือการบ้าอำนาจเท่านั้นเอง โอเคแมตช์นี้ สัปดาห์นี้เราไม่ได้ปล้ำไม่ได้ตังเลย อี อ่ะไปต่อฮะอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะฮะ ว่าจะได้มีแมตช์ไหมนะฮะ มา ดูซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรฮะอ๋อหลังเวทีไม่มีใครคุยครับไปคุยคนอื่นเยอะ โดนกระทืบฮะดูแมตช์ดิ เรามีโปรแกรมปล้ำไหมฮะ อ่ะไม่มีอีกแล้ว อ่ะเป็นแมตช์แรกฮะชิงแชมป์ cruiserweight เรป้องกันแชมป์กับแมตต์เอาเรป้องกันแชมป์ได้ อัลติโมดากอนเจอเชลตันเบนจามินแล้วก็ชาลีแฮทคู่สองหนึ่งลุมสองสองลุมหนึ่ง อ่ะอัลติโมดากอนปราบคู่อ่ะ คู่เอกฮะ tag team หกคนเคิร์ตเบนวาเทเกอร์เจอซีน่าบิ๊กโชแล้วก็ไรโน่ฮะ tag team หกคนอ่าเป็นทีมของเบนวาชนะนะฮะเบนวา เทเกอร์แองเกิลนะฮะ อ่า ไม่ได้ปล้ำอีกหนึ่งสัปดาห์ไปฮะ เรามัน jobber ใช่ไหม <laughs> ไปต่อบ้าง ดูสิว่าจะได้ปล้ำไหมสัปดาห์นี้ สงสัยต้องไปหาเรื่องคนว่ะ <laughs> ดูสิ อ่าไม่มีใครคุยหลังฉากฮะไม่เป็นไร มาดูดิวันนี้มีแมตช์ปล้ำมาฮะสัปดาห์ที่สี่แล้ว อ่ะไม่มีอีกแล้วชิงแชมป์ ยู เอส นะเอ็ดดี้ เอ็ดเบนวานะฮะ อ่าเป็นเบนวาชนะได้แชมป์ว่ะ แมตช์ที่สอง tag team นะเคิร์ตจับคู่กับเรเจอบิ๊กโชจับคู่กับเชลตันเบนจามิน อ่าเป็นทีมของเคิร์ตชนะ แมตช์ที่สามอันเดอร์เทเกอร์เจอกับบล็อกเลสเนอร์ อ่าเป็นบล็อกชนะว่ะ โอเค อดได้ตังค์ไปอีกหนึ่ง week นี่ ไม่มีแมตช์โอ้ยศึกแบ็คแลชแล้วโอ้ศึกใหญ่ไวว่ะฮะ แต่เราไม่ได้เปิดเนื้อเรื่องกับใครฮะสงสัยคงไม่มีแมตช์ปล้ำออกดูแล้วไม่เป็นไร เข้าร่วมศึกกันแล้วกัน พร้อม <laughs> อยู่กันในศึก Backlash เอออันนี้เป็น ศึก แรกฮะหลังศึก WrestleMania ที่ผ่านมานะอ่าไปฮะ ไม่มีแมตช์ปั้มวะ คงไม่มีอ่ะ ดูเฮ้ยโกเบิร์กเฮ้ยไปคุยโกเบิร์กดีกว่าเอออยากดังต้องเจอคนดังฮะไปหาเรื่องโกเบิร์กเล่นดีกว่า โกบอกแกต้องการอะไรจากฉันฮะ ต้องการชวนมาเป็นคู่ tag team ฮะหรือต้องการจะเจอกับโกเบิร์กฮะเฮ้ยเราพันธมิตรไว้ก่อนดีกว่า เรา จีบโกเบิร์กเป็นพวกดีกว่าเออถ้าเจอคงไม่รอดหรอกฮะ <laughs> โอเคตอบ ชวนเป็นทีม โกเบิร์กบอกเฮ้ยฉันไม่เห็นด้วยนะ เฮ้ยทาจิริ อ้าว ปฏิเสธว่ะ หวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แกจะมายุ่งวุ่นวายกับฉันนะทาจิริฮะ อ้าวโดนด่าฮะ ฉันเนี่ยต้องการที่จะเตะตูดแกเดี๋ยวนี้เลย รู้ไหมว่า who next แกนั่นแหละลายต่อไปอ้าว อ้าวซวยแล้วฮะเอาเลยเป็นทาจิริโจกับโกเบิร์กเลยเอาเป็นเอ้ยมีแมตช์แล้วฮะจะแมตช์ถ้าจะรอดยากอะฮะ เฮ้ยชวนเป็นทีมดีๆเจอเฉยฮะ มีใครให้คุยไหมเนี่ยไม่มีแล้วเอาเจอโกเบิร์กเลยกูคนนี้ปะอย่างน้อยก็ได้ปล้ำเว้ย แมตช์แรกก็ทาจิริเจอกับโกเบิร์กเออได้ปล้ำฮะโกเบิร์กบอกไม่มีแมตช์พอดีฮะ นี่ กำลังงุนงิดงุนง่านไม่มีแมตช์ปล้ำพอดีมีทาจิริมาหาเรื่องขอเจอหน่อยนะเฮ้ครับผมเฮ้ฮะโอ้อย่างเท่ฮะป๋าโกเบิร์กนี่หุ่นเท่มาก ขวัญใจหลายๆคนนะในวัยเด็กตอนนั้นนะฮะ ถึงจะ ปล้ำไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะแต่ยอมรับว่าป๋ากระเท่จริงนะฮะ โกเบิร์กวันนี้ กำลังงุนงิดไม่หาคนปล้ำไม่ได้ทาจิริมาอย่างนี้เคี้ยวหมูอึส อึสโอ้โหพร้อมกูจะรอดไหมเนี่ย นี่ who next ตอนนี้รู้แล้วว่าใคร next ทาจิริเอง มาเจอกับทาจิริโอเคทาจิริเรา วันนี้จะรอดไหมเนี่ยขอเป็นเพื่อนแช่ๆมาเจอแต่ไม่เป็นไรเผื่อเราจะได้ดังขึ้น เจอคนดังข้ามไปเลย มา ตัดมาเลยเอาเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนโกเบิร์กเวียง ล็อกเชือกได้โอ้ล็อกเชือกได้หมุนเตะไปสิมามามา มามาหมุนเตะอีกรอบมาเดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววิ่งไปหมุนเตะเออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีบเออเราต้องใช้ความไวความไวของปีศาจนี่ความไวเฮ้ยชนะได้อาจจะได้ ไต่แรงขึ้นไปโอ้ยไต่แรงโดน spear เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโดน spear เฉยเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคเบิร์กอะไรอะไรปลาซิวปลาสร้อยโอ้ย โอ้ยจับทาจิริฮะ ไม่ slam ไป power slam เออเฮือก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นล้วงเลยเดี๋ยวมาจับโอ้ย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 โคเบิร์กโจโอ้ย จับเอ้ยแก้ได้แก้ได้แก้ได้มานี่โกเบิร์กจับโกเบิร์กเป็น neckbreaker มามาชนะโกเบิร์กเผลอได้ไต่แรงไต่แรงที่สูงขึ้นอืมมา มามาสู้ตายอยู่เรียวไม่เป็นไรบิดกลับจับเตะหัวคู่มา มาขึ้นมามาชาร์จพลังมานี่ดูวิธีกังฟูหมุนเตะเออโกเบิร์กอะไรหมุนเตะอะไรเจอโอ้ย back suplex โอ้โหตัวแดงแล้วอะ ตัวส้มแล้วเฮ้ยโกเบิร์กมีท่าไม้ตายแล้วด้วยเฮ้ย เจอศอกเข้าให้เอาเอาโดนเลยครับ jackhammer โอ้โหเดี๋ยวก่อนโกเบิร์กเว้ย ขี้เกียจปล้ำแล้วปิดเกมเลยดีกว่าโอ้ยทาจิริบอกโอ้ยเข้าเป๋จับ เป็น jackhammer เออเป็น ภาพ replay ซ้ำอีกครับ เฮ้ยยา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  เรียบร้อยครับไม่มีสิทธิ์ได้ต่อกรฮะ โอ้โหอัดเขาเขาไม่เป็นไรตัวฟ้าอยู่เลย <laughs> ขอเป็นเพื่อนดีๆฮะโดนกระทืบฟรีสังงั้นครับผู้ชนะได้แก่โกเบิร์ก โกเบิร์กทาจิริบอกเออ เออเขาเป๋อัวมาอย่างพันธมิตรแท้ๆ จะขอเป็นทีมด้วยเดินกระทืบเลย โอ้ยโกเบิร์กบอกเฮ้ยอยู่คนเดียวได้เว้ยไม่ต้องการเป็นทีมกับใครทั้งนั้น กำลังหงุดหงิดงุนง่านฮะ มา แมตช์แรกแพ้แมตช์ที่สองชิงแชมป์ tag team แล้วเชลตันเบนจามินเจอ กับผู้กับชาลีแฮทเจอเอ็ดดี้กับชาโวนะฮะ ชิงแชมป์ tag team อ่าเป็นของเชลตันป้องกันแชมป์ได้คู่เอกฮะเคิร์ตแองเกิลเจอกับบร็อกเลสเนอร์เด้อเคิร์ตแองเกิลป้องกันแชมป์โลกนะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่าเป็นเคิร์ตแองเกิลป้องกันแชมป์โลกสำเร็จ โอเค เอาเจลี่เดอะคิงรอลเลอร์ฮะเดินมาหาทาจิรินะ มีอะไรครับป๋า อ่ากรุณารอสักแป๊บนะครับคุณทาจิริ ครับ ว่าไงครับ ผมอยากเสนอให้คุณ ไต่เต้าเป็นแชมป์ tag team สนใจหรือเปล่าครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เห็นด้วยหรือเปล่า ที่จะไต่เต้าชิงแชมป์ tag team ที่ผมเสนอมานะครับคุณทาจิริ อ่า สนใจกับไม่สนใจฮะ สนใจดิ เข้าทัวร์นาเมนต์หาแชมป์ tag team มา อ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องชอบข้อเสนอนี้ เอาละเรามาคุยกันเรื่องคู่ tag team ของคุณกันดีกว่านะครับ ผมต้องการให้คุณ จับคู่ tag team กับอาติโมะ อ่ะอาติโมะดากอนใช่ไหมเอออ่าอ่าฉันรู้ดีว่าคุณสองคนเนี่ย ไม่ค่อยที่จะถูกกัน ใช่ไหมนะครับ แต่คุณลองคิดดูดีๆ ว่าแฟนๆจะชอบคุณมากแค่ไหนถ้าคุณจับคู่กัน อ่าหากคุณไม่ชอบข้อเสนอนี้ ผมก็คงหาคู่ tag team ให้คุณไม่ได้ คุณสนใจข้อเสนอนี้หรือไม่ อืม สนใจกับไม่สนใจฮะ สนใจสิ เออฮะไต่เต้าไปก่อน โอ้ เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด ผมเลยอยากเห็นจริงๆว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ โอเค มาฮะ ได้โอกาสชิงแชมป์ tag team ฮะ โอกาสไต่เต้าทัวร์นาเมนต์ tag team โอเค เรียบร้อย อ่า เรียบร้อย โอเค part นี้ขอจบเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าเนอะยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ